สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี คุ้มๆ ผมแนะนำร้าน Mello Topup เพียงใช้ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเราก็สามารถเติมได้แล้ว ทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปหรือแอดไลน์ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยต้อง Mello Topup
มีคนลงก่อนเราด้วยประเด็นอะ ประเด็นคือไม่มีปืน ไม่มีปืนเลยไม่มีปืนเลยไม่มีปืนเลยครับไม่มีปืนเลย ไปแล้วกู วิ่งหาปืนรอแล้วเราวิ่งหาปืน ครับ พอดีไม่ชอบไม่พอดีพอดีพอดีผมเล่นแต่ดีวิกปั๊มแรงดี ไม่ค่อยเปลี่ยนโลกไปอยู่ในโลกนี้เลย ต้องอยู่ด้วยกันนะเนี่ย เออไม่ไม่คือไม่มีปืนมันจะเสียเปรียบไงมันเข้าใจปะมันจะถือปืนมายิงเราได้สบายๆเลยเพื่อน มันจะเสียเปรียบเราจะเสียเปรียบตรงนั้นแหละ
ตีหนึ่ง
ชิบหายละลง
โอ้โหล้มกูบักไอ้นุ่ม
ลงเร็วโอ้ยโอ้ยเชี่ยลงลงลงเร็วจังวะ มันมีคนลงก่อนเราด้วยประเด็นอะ ประเด็นคือไม่มีปืน ไม่มีปืนเลยไม่มีปืนเลยไม่มีปืนเลยครับไม่มีปืนเลย ไปแล้วกู วิ่งหาปืนรอแล้วเราวิ่งหาปืน
ลูกซองลูกซองลูกซองสามลูกกูอะ
เออชิบหายแล้วโน มีปืนไหม ไม่มีกูหาปืนอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ใช่บ้านกลางฟิล อาร์ตไป ต้องไปส่อง
Watch out!
จากวันนี้เอ้ย
เนี่ย
เออกูดูเฉยกูดูเฉย
เออมึงปาสโมกดิปาสโมกให้
เฮ้ยมีโล่มีโล่มีโล่ ยาม
ขวานก
ข้างบนข้าง บน
Watch out!
สวยครับ
โอ้ยเฮียน็อก
เฮ้ยเวกเตอร์เออพอเลย
ดึงทีดึงที
ครับ
เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงไปดูไปดู
ต่อสองต่อสองครับตรงนี้ต่อสองเพียบเลย
ห่วย ทีมโคตรโง่เลย
ในนี้มีศพเพียบเลย น่าจะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือเรารออะไร
ชักจะไม่
ขวาได้ขวาได้ขวาได้ หน้ากูเลยเห็น เห็นนะ เห็นหินปะ
ไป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 
หินวิ่งอยู่อ่ะ
โอ้โหไม่ทัน
โอเคไปเลย let's go ลงไหนอะลงไหนอะ ลงลงที่เดียวกันใช่ไหม โอเค ลงลงลงที่เดียวกันเราลงที่เดียวกันเราลงที่เดียวกัน ผมมีเวกเตอร์มีใครเล่นบ้างเหรอ
มีมีเรือเอาปะ เอาเรือปะล่ะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นนะ
กูได้ skin เรือมา
เออโอ้โหกูมีแต่กระสุนเขียวอีสัส
อ๋อถ้าชนะมันจะได้ของลงมาด้วยเหรอ
สี่คน
ดีวะกูไม่เคยตายส่วนมากจะตายตัวแรกว่ะ
เอาไงล็อกพวกมึงเลยนะ
พอได้คิวสกิลเลยกูรู้สึกเศร้าว่ะอยากร้องไห้เพื่อน
เออไม่ได้คิวเดทด้วยเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันคือจริงๆไป let's go let's do this เร็ว เออเออสู่ความว่างไกลโพ้น
แล้วแล้วพี่ยังไงบม
ขึ้นมาได้ไล่
โอ้ยับ
เอ๊ะ เฮ้ย what
โอ้คุยกูได้ปืนไว้นุ่ม
แล้วมันแล้วมันทำอะไรได้เนี่ย
เอ้ยกูได้คอนแล้วกูได้คอนแล้ว
ก็คือมันทำอะไรได้ครับนี่ฮัลโหล มาทำอะไรครับฮัลโหลมาทำอะไรได้ครับฮัลโหล
มันโดนบอลตบไว้นุ่มไปไปมันโดนบอลตบ ตายแล้วไอ้สัส
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นุ่มไอ้นุ่ม
มีคนอยู่ขวามือมีคนอยู่ขวามือ
โอ้โห
เฮ้ย skill มันติทำอะไรได้
โอ้กูลงมาคนแรกอีกแล้ว
ตายไปดีตายไปดี
เนี่ยยังหายังหาไม่เจอเลยยังหาใครไม่เจอเลย
เอ้ยกูเชื่อมต่อหูฟังอยู่
ไปไป
ยังหาใครไม่เจอเลย
ไปไปหาเหรียญหาเหรียญ
ยังหาใครอุ้ยเจอเหรียญแล้ว
เก็บเหรียญเก็บเหรียญ
ยัง ไม่ได้กูเฮ้ยมีเกาะด้วย
เนี่ยเนี่ยเปิดกล่องอ่ะเปิดกล่องอ่ะ เปิดกล่องได้เหรียญเออตรงข้างหลังมีคิวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอ้โหนาย very good
เอ้ยหา หายตัวที่มันยืนอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
ไม่ก็จะเสด็จมาได้นี่ไง
ไอ้มันโอ้ยคนนะ
อีกสิบนาทีก็มาแล้ว หน้าที่ทำอะไร
เอาเอา
ตอนเย็นไม่มีหน้าที่อะไรเลย
ไอ้สัตว์ตรงกล่องไอ้ดอก ตรงบนเขาเต็มเลย
จอดเลยจอดเลย
โอเคเจจอดไหมจอดไหมโอ้โหวัยรุ่น
จอดเลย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 
โอเค let's go
เปียแล้วนะ
เป็นเฮีย
รถติดตั้นเนี่ย
เออ
Watch out!
เอ้ยเห็นเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วรอแป๊บ
กูต้องเขาฝั่งนู้น
กูเห็นตัวแล้ว จะตายจะตายตรงตรงนี้จะตายตรงนี้จะตาย
Marked a location.
ตายตาย
ที่ผมมาตายเหรอ
ตายตายตายอยู่อยู่หลังอยู่หลังต้นไม้ ตรงนี้
Watch out! Watch out!
น็อกน็อก สวย หมดเอาเฮ้ย
Watch out! Watch out!
ตายตายเลยตายเลย
ตายตายตาย
หมดปะ
เจ
หมดดิ
งว่าเจงจ้าจริงเจงแบบจริงๆไม่ดีเลยหรอก
เหี้ย ยัง ยังมันว่ะ เฮ้ย นี่อยู่คนละตี้ว่ะเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีตัวน็อกอยู่
เอ้ย ยังหมดคุณตี้
เฮ้ย เนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านหน้ากู
เอ้ยเนี่ยเนี่ย เอ ดับเบิลยู มี
โอ้โห
น็อกน็อกน็อก
ตัวไม่ตาย
เอ้ย
Marked an enemy's death crate.
เอาตัวแข่ง จริง
โอ้ยเออ
ไอ้
ได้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 เดี๋ยวขอให้
กูอยากเก็บ เอ ดับเบิลยู ไว้ให้พวกมึงแต่มันเก็บเก็บไม่ได้วะ <laughs> นั่นไงนั่นไงที่กูมาก็กล้องนู้นอะ
อยู่ไหน
ปลาสมกปลา สมก
Watch out!
เอาไอ้เหี้ยตัวชุบไปไหนอะ นอกบ้านเหรอ
ลากเลย
เอาละที่เรา วิ่งมาหน้ากูตัวนึง
มาแล้วพี่
ไปดิป่ะ เลยที่บ้านสองตัวที่บ้าน
บ้านหน้าน่าจะมีนะเออรถคว่ำไว้อะ
เล่นบนบ้านเลยนม
เฮ้ย
โอ้รถรถรถจอดแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเจอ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 คนอยู่หน้า
Watch out!
สอย
หลังเนินหลังเนินหลังเนิน
ทางเนินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อาสองตัวอาสองตัว
อุ้ยลาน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 
บ้านแดงสองตัว
เดี๋ยวมีชุดบ้านบ้านบ้านชั้นสอง
บ้านแดงสองตัวบ้านแดงสองตัว
ทีมบ้านตัวเดียวให้ไม่ได้ บ้านแดงสองตัว
กูอยากได้รถมันวะ
บ้านกูมีบ้านกูมีไหม
กูกูกูขับกูขับเฮ้ยอยู่อยู่บนหอคอยตัวหนึ่งอยู่บนหอคอยเห็น
หอคอยหอคอยไหน
หอคอยสูงอ่ะ
เอาคอ ยเอาคอยสูง
Location.
โอเค
เออบ้านข้างเรา
ไอ้เหี้ยรถกูยกล้อเลย
มันจะเป็นชุดพรางด้วย
เฮ้ยกูได้รถว่ะ
น้องหนึ่ง
เออมันไม่หยิบฮะ
ตรงไหนเนาะ
โอ้เดี๋ยวพี่ซื้อต่อให้หมอหมอมี
สุดยอดเลยปีนี้ตึงจัดเลย
ไอ้ที่
Watch out!
หอคอย
มีตัวอยู่หน้าเราเนี่ยนุ่ม
แล้วถ้ากูเติมรอบเนี้ย เอาลุย
<laughs>
เฮ้ยมันปาระเบิดนุ่ม
หอคอยมันยิงฟรีเอ้ยเอ้ยกูชาร์จหอคอยเองกูชาร์จหอคอยเอง
กูยังไม่ได้ฟาร์ม
กูชาร์จหอคอยแล้ว
ชั้นเดียวเอาปืนออกมาเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ลองซ้ายหน่อยลองซ้ายหน่อยลองซ้ายหน่อย
จะให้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 
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
หอคอยตายหอคอยตาย
Watch out! Watch out! ซ้ายซ้าย
ตรงไหนตรงไหนซ้ายไหน
Watch out! ซ้ายที่ตะโมกอ่ะ
สมสมองเหรอ
เออเออ
เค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 ยิงฟรีได้รอแป๊บไอ้เหี้ยแม่งโลกมันมันน็อกแล้วมันน็อกแล้ว
โอเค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 
ตรงไหนอ่ะ
หมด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 
หมด
แล้วหมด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 แล้วเฮ้ยนั่นไง
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
กำลังไปกำลังไปครับกำลังไปกำลังไป
กำลังไปกำลังไป
เรียบร้อย
ตายวง
เอาวง
ไอ้เหี้ย
กำลังจะยิงเลยแม่งอยู่ตรงเนี้ย
สุดยอดไปเลยครับผมตัวนี้
เฮ้ย เอ ดับเบิลยู กูไม่ได้ยิงโดนสักนัดเลย
โอ้นี่ก็ยังไม่ได้ยิง เอ ดับเบิลยู ใช่กูไม่รู้ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มือสองแล้ว
ตายหนึ่งสองสามเย็ดเค
เฮ้ยโคตรเท่เฟี้ยวฟ้าวกดไลค์หนึ่งทีรอหมดเวลาก็ได้
หมดแล้วหมดแล้วโอ้ได้สับ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.